เดี๋ยว
ฉันจะเอายา
คุณพ่อทำอย่างนี้ไม่ได้
ออกไป เอายาฉัน
คุณพ่อทำอย่างนี้กับเราไม่ได้
เอายามา
คุณพ่อพ่อได้ไหม
คุณธนาเปิดคุณพ่อ คุณพ่อคุณพ่อไม่ไม่ไม่คุณพ่อ เธอวางยาฉันเหรอ ใช่
ฉันทำร้ายคนที่ฉันรักถึงสองคน ทั้งพี่ยอดฉัตร ทั้งพ่อ แต่เธอก็ยังมาดูแลฉัน
ผมรู้นะครับว่าคุณไม่เต็มใจ แต่ยังไงมันก็เป็นหน้าที่ของผม กินอีกหน่อยนะครับ
เรียกพี่สิตะวัน
ครับ พี่ปานครับ อีกคำหนึ่งนะครับ
พี่ปาน พี่ปานพี่ปาน พี่ปานเป็นอะไรครับพี่
คุณปาน คุณปาน
พี่ปาน
คุณปานคุณปาน
พี่ปาน เป็นอะไรพี่ปาน
คุณปาน
พี่ปาน ทำใจดีไว้ด้วยพี่พี่ปานพี่ปาน พี่ปานพี่ปาน พี่ปาน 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 พี่ปานพี่ปาน
คุณปาน
พี่ปานพี่ปานพี่ปาน พี่ปาน
คุณปาน